ก่อนอื่นก็ยกมือไหว้ ที่เข้ามากดไลค์กดแชร์ในทีมงานทั้งสองของ
ครับผม สวัสดีครับ
มหาเฮงความม่วนหรือว่าให้พระรวย
ครับผม
พ่อ
เอารอกัน ทั้ง
แล้วก็ซ่องในเกียบ
ทั่วโลกครับ
165พี่น้องแล้วก็สาวเก็บพระรวย
นะ
แต่ขอบคุณที่สู่สุขูสุคนพี่น้องที่เข้ามา ให้กำลังใจกัน
ครับผม
ในคลิปนี้ คือสีรวยนำกันสู้ผู้สู้คนพี่น้อง
โอ้ เอา จากพ่อดาบเซียนระยองได้พี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ตัวเลขตัวนี้แนวทางตัวนี้
งานนี้สิว่าถึงซองละ120,000หรือซองละ70,000 บาทสิว่าถ้าตัวเลขแข็งๆในฟังเลยพี่น้อง
ครับผม
มันจังมูเจ้าจังสิว่าสับสน
ไม่เกี่ยวกับเลขซองนะพี่น้องเด้องวดนี้เนาะคลิปนี้
อันนี้คือเป็นการทำพิธี
ครับ
เลขวิ่งเลขยังยังอยู่เหมือนเดิมนะพี่น้อง
ครับผม
บ่เปลี่ยนไปบ่เปลี่ยนแปลงเลยนะ อยู่คงที่ขาวิ่งบนกับ7กับ8กับวิ่งล่างคือ9เม็ดเดียวโคโล
ครับผม
แล้วก็มาเบิ่งการทำพิธีกัน ซึ่งหน้าที่เพิ่นมาทำพิธีพี่น้อง
ครับ
เพิ่นทักมา เพิ่นว่าคุณพ่อดาบ ฝันบ่เพิ่นว่าจังซี่
ครับ
เอาก็ฝันตัวมาจาก หลังจากมาจากไอ้จังหวัดอุบลเนาะ
โอ้
มา ฝันว่า พระธุดงค์เพิ่นเอาเงินมาให้29 บาท
ครับผม
ที่เบ้าที่เพิ่นร่างทรงเพิ่นทักน่ะ
โอ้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  คุณพ่อฝัน
บาทนี้ก็ เลยเพิ่นก็ หลังจากนั้นทักแล้วก็ เงียบไปเลยพี่น้อง
ครับ
ก็หลังจากนั้นเพิ่นก็บ่หยังนี่แหละพี่น้อง นะช่วงนี้ถ้าช่วงมันมีที่กันน่ะ ก็เลขก็บ่ได้หลายพี่น้องเลขลอตเตอรี่ก็บ่ได้หลายเลขกันคุยนึง
แต่เครื่องถุงปุ๋ย
ไม่น้อยนึงพี่น้อง
นะ
อันผู้ใด เฮียนนั่งน้อยไปแอมฟังกันตองกัน พ่อผู้นี้ล่ะพี่น้อง
เอาลอตเตอรี่ที่ซื้อไปนี่คือแล้วเลยแม่นบ่พ่อ เฮียนเรียบร้อย
แอบไปเลย
โอ้
บ่ขาดบ่หยังเลยพี่น้อง มันบ่ขาดได้ มันเป็นนั่น มันเป็นเกียร์กระดาษอันนี้เด้อ
เออ
น้ำมันก็บ่ที่ได้พี่น้อง มันเป็นเคียบ
เออ หลายล้านพร้อมเนาะพ่อเนาะ
ครับ ครับ บ่เว้าดอก เรื่องมื้อนั้นบ่เว้าดอก
เด้
บ่เว้าพี่น้อง เว้าแต่ความรวยอย่างเดียว
เออ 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 เอา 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 เป็นไงพ่อ ขณะทำพิธีเป็นไง
พอทำพิธี เพิ่นก็ปิ้นขวบปิ้นหงายเขาแหละพี่น้อง
เออ
เพิ่นปิ้นขวบปิ้นหงาย มันก็คุยกับกุมารทั้งห้านั่นแหละ แล่นเข้าแล่นออกพี่น้องเอ้ย เงินหลาย
แล่นเข้าแล่นออกจังได๋พ่อ
แล่นเข้าแล่นออก กองลอตเตอรี่จูนพูนนี่พี่น้อง พี่ว่า เทิงร่างทรงเลยแหละ เทิงเงินกุมารทั้งห้า มาอยู่พี่ พี่น้อง อยู่ทะเบียนรถผมพี่
โอ้
นอหนู นอหนูคอควาย
เออ
นอหนูคอคน
ครับ
เว้า ขออนุญาตบอกว่าคอควายบ่แม่น ขอโทษ กะคอคนนั่นแหละ เอาคอคนน่ะ ตัวข้อล่ะพี่น้อง นอหนู นอหนู ตัวข้อ
ครับ
แล้วก็หมายเลข 7787 ระยอง
โอ้
นี่คือทะเบียนรถตู้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นมาอยู่ตรงนี้พี่น้อง
ให้ไปหยิบลอตเตอรี่ แต่ว่าแล่นไปขอนกันอยู่ทะเบียนรถ
แม่น
อ้าว มาว่าจังซั่นพี่น้อง โอ้
งามบ่พี่น้อง หมายเลขตัวไหนที่ผมบอกเมื่อกี้เนี่ย จำได้บ่
7787
แล้วก็ตัดท้ายเอานี่แหละ ตัวไหนบาทสามตัวน่ะ
787
แม่น
โอ้
ผู้ใดบ่เคยมีรถก็สิได้รถ
ครับผม
นี่ตัวนี้แหละพี่น้อง
โอ้ เลขหาบตัวนี้
เอา เพิ่นมาอยู่ตรงนี้เด้อ
ครับ โอ้
เพิ่นมาตรงนี้น่ะ ขนาดร่างทรงน่ะ ยังมานำพี่น้อง ยังมานำกันน่ะ
กลับหัวเรือเลยเป็นบ่พ่อ
แม่น
ลุ้นอยู่กองลอตเตอรี่พุ้น แต่ว่าแล่นมาใส่ท้ายทะเบียนรถพี่
แม่น
ป้าโธ่ อ๋อ พี่น้อง เป็นได้แค่ 787 หรือว่า 877 แม่นบ่พ่อ หรือว่าแต่
แม่น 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 แม่น
มันได้
แต่ว่า
สามที่นั่งเท่านั้น
แต่ว่าไอ้เพิ่นนั่นน่ะ
ครับ
ร่างทรงนั่น เพิ่นไปชี้สามตัวหลังเนี่ย
โอ้ สามตัวท้าย มันก็มีแต่
787
เออ มันก็มีแต่เลข 7 กับเลข 8 แค่นั้นที่พ่ออยู่หั่นเนาะ
มันก็ตรงกับหวยซองคือกันนั่นแหละ
โอ้ ใช่
เพียงแต่ว่าหลักร้อยพี่น้อง
โอ้
จำว่าสมัยนั้นน่ะ มันได้มา 03 หลักร้อยเป็น 5 พี่น้อง นี่มันก็สิมาแบบ คือ 503 เลยพี่น้อง
โอ้โห โอ้โห พี่น้อง เข้าสามตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ทะเบียนรถถือว่าบังเอิญมากเนาะ กับเลขที่เพิ่นให้มา
ที่คลิปที่อัดที่แรกเนี่ย กับที่ว่ากับที่แรกเว้าว่านั่นน่ะ กับที่คุณพ่อได้ลงจากรถแล้ว
ครับผม
คุณพ่อลงจากรถแล้วว่า อันพระธุดงค์เพิ่นให้เลข ให้เงินมานั่น 29 บาท
แม่นครับ
เออ ก็คือคิดว่าบ่ต้องไปเอาทะเบียนรถดอกที่เว้าน่ะ
แม่น แม่นพ่อ
คือลงจากรถแล้ว
บ่ได้เกี่ยวกับทะเบียน คือเพิ่นให้เงิน 29
ครับ แต่ทำพิธีน่ะ ทำพิธีน่ะ จำคำพูดว่าร่างทรงเพิ่นเห็นแล้ว เพิ่นทักมาตั้งแต่ทีแรก
ครับ
หลังจากทำพิธีประมาณสัก 2 ชั่วโมงนี่ ปีนขูดปีนหงายมาพี้แหละ มาทะเบียนรถพี้
เออ
อยู่นำกันเบิด
โธ่ พี่น้องเอ้ย
สี่ไปใส่ 787 พี่น้อง หาได้ก็หาได้นี่พี่น้อง ยังบ่ได้ อย่าไปซื้อ
ครับผม พี่น้องเอ้ย หลักร้อยบ่ตรงเพิ่นว่า เอาให้มันตรงๆ เลย สามตัวตรงเลยว่าซั่นพี่น้อง
หวยซองนั้น 120,000 อะ หลักร้อยเป็น 4
ครับผม
หลักร้อยเป็น 4 พี่น้อง
หลักร้อยเป็น 4 เพิ่นจับ
นั่นคือ 487
ครับผม
แต่คุณพ่อก็ติดไป 400,000 กว่าบาทแล้วล่ะ แต่ว่าตัวเดียว แต่ว่าตัวนี้นะ หนักเลย
โอ้
สามารถแตกกับได้ที่ 113 ไร่อะพี่น้อง
โอ้
หางเดียวนี่
หางเดียวนี่
เลขว่านซ้ำ ได้ยินกัน ยิ้มไปเปื่อยเลยพี่น้อง
เออ
แล้วก็โทรบอกลูกบอกหลานนำเด้อพี่น้อง
โอ้
ถืกเบิดทุกอำเภอทุกตำบลนั่นแหละ ซื้อเลย 787 อะ
เอาพี่น้อง ผู้ใดงบหน่อย หน่อยสุดๆ แล้ว สามตัวนี้พี่น้อง มันเลขตัวเก่า เลขตัวเดิมพี่น้องเนาะ เลขขาบ
เลขซุมเก่าก็อย่าไปถิ่มมันเลย แต่เลขเขาเจ้าก็มาดีแล้วล่ะพี่น้อง แต่อันนี้เลขทำพิธี ย้ำบอกว่าเลขทำพิธีนะพี่น้อง
ครับผม
มันบ่คือกันเด้กับหวยซองละแสนน่ะ ซองละแสนสองบ่คือกันเด้พี่น้อง อันนี้คือเลขทำพิธี
ครับผม
บ่เสียก็เสียพี่น้อง มันแตกมาแล้ว ก็เขาว่าทะเบียนรถมันก็ นอหนู ตัวข้อ แล้วก็ตัวเจ็ด ตัวเจ็ด ตัวแปด
ครับ
แล้วก็ตัวเจ็ด ให้พี่น้องไปตีเอา แต่ผมร่างทรงชี้สามจุดเลย
ครับ
787
โอ้
ชี้ให้สามตัวซ้ำอย่างนี้เนาะ
ครับผม
ที่ผมบอกลงช่องยูทูบมหาเฮงเป็นไปบ่ได้
ขาดบ่ได้ มันบ่
นอนบ่หลับเลยพี่น้อง บอกถึงขั้นนอนบ่หลับเลย
โอ้ พี่น้องเอ้ย บาดนี้
นี่
เอา แสดงว่าหกตัวงวดนี้บ่ได้ บ่มีเด้อพี่น้องเด้อ อดฟันสามตัวมาเลย เนาะ ทำพิธี
มีอยู่แต่บ่บอก มีอยู่แต่บ่บอก
อ๋อ ครับผม
มีอยู่แต่บ่บอก เอาตัวเก่งๆ นี่แหละ เพราะว่ามัน อีกมื้อมันก็ออกเลขอะ
เอาสามตัวตรงๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อ อันนี้เป็นเลขทำพิธีเน้นย้ำเนาะ แต่ว่ามันบังเอิญมาตรงกันแน่ เนาะ
เอาสินะพี่น้อง
เอาเลยพ่อ
เอาเลขทำพิธี 787 และก็เลขซองละ 120,000 นั่น 487 สองหางนี่พี่น้อง
โอ้
อันนี้ละ หนักที่สุดเลยนะคือ 787 อ่ะ ใครจะรวยวะ
เอาพี่น้องเอ้ย เอาแยกกันเนาะ ซองละเลขซองกับสั่งเลขซองเนาะ แต่ว่าคลิปนี้แอดมินจะเอาเลขของคุณพ่อเพิ่นเฉพาะเลขทำพิธีเนาะ
เอาเลขแค่ทำพิธีนะ บ่ต้องลงตัวอื่น
มันจั่งบ่สับสนเด้อพี่น้องเด้อ
ลงหางเดียวคือนั่นน่ะ
โอ้ เอา
67 67 87 แล้วก็ไอ้สองตัวก็ขยายให้นำนั่นแหละ สองตัวนั่น
ขยายจะได้พ่อ
ขยายแบบ ขยาย 87 97
โอ้
89 29 ซ้ำนี่ ขยายไว้เลยนะ ให้เป็นตีความเอา
87 97 ป่ะพ่อ
นะ
ได้อีกตัวหนึ่งพ่อ
29 เนี่ย
โอ้ 29 คือเลขคุณพ่อเพิ่นฝันครับ
ก็ตัวกันมันน่ะ ตัวกัน 77 กับ 09 เอาลงไปเพิ่นนำเบิดนั่นแหละ
เอาครับผม เอาทางนี้ทางนั้นได้พี่น้องเด้อ เอาชุดนี้ เน้นๆ ให้เลยพี่น้อง นี่ตัวกันตัวเน้นได้พี่น้อง ตัวเน้นคือตัววงกลมใหญ่ๆ สามตัวเม็ดเดียว พี่น้องไปตัดเอาพี่น้องเนาะ หากว่าตัดก็หลับตาใส่เลยเพิ่นว่า
ตาใส่คือ 503 เลยพี่น้อง เห็นบ่ พอไหวว่า โอ้ย มาเตะด่ากูซะเนาะ 03 เตะทวนเลยพี่น้อง
โอ้ โศกๆ
บ่เตะซ้ำไหนซ้ำหนึ่งเลย
ครับผม
จุกท้องเพราะมันมาสามตัวพร้อมพี่น้อง แม่นบ่บาดเนี่ย
โศกๆ ครับผม